คำที่คำแรกก็แซ่บอยู่นะ คำที่สองแซ่บยิ่งกว่าเดิม สดน้ำมันพร้อมตัว
เกิดอะไรขึ้นนะครับล่าสุดที่วังเยี่ยม
อุ้ยคนสะลงน้ำ
เกิดการกินส้มตำไงกับตัน
เกิดอะไรขึ้น
แล้วใจไปไหล
เราบอกว่าเรามีเรามีกิจกรรมนะคะทุกคน
กิจกรรมอะไรครับ
ก่อนกลับ
กิจกรรมก่อนกลับ
ไม่ผมจะกลับก่อน
นี่ก็จะกลับก่อนนะ อันนี้ก็บอกสั่งของไว้เดี๋ยวไม่ทันเขาปิดร้าน
หนูก็จะกลับแล้วเหมือนกัน
นี่ก็จะกลับก่อน
ปูนคู่สุดท้าย
โอเค ใครกลับก่อนแล้วรอบหน้าก็ไม่ได้มาค่ะเนี่ย
เอาแล้วทีนี้
เอากิจกรรมอะไรให้ให้ป้าพูดก่อน
ปุ๋ยรองพื้น
อืม
มันเป็นไม่ใช่ปุ๋ยหรอกเป็นอะไรเขาเรียกอ่ะ ปรับสภาพดิน ยี่สิบห้ากิโล
ว่าใครจะหวานเสร็จก่อน
เยอะ
แค่กระแป้งของกระแป้งก็หมดแล้ว
โอ้ยของหนูหนูหมดตั้งแต่คู่แรก เพราะว่าหนูจะโรยตรงนั้นทีเดียว
มันก็จะงามที่เดียว
มีฉลากมา
โอ้ มีเซอร์ไพรส์
เอาจับกันตรงนี้เลย
เซอร์ไพรส์นะครับ
กัปตันไม่มีคู่อะทำไงป้า
เคซี่
ค่อยหามาให้แล้ว
เคซี่ไม่ได้มา พี่แอนก็ไม่มีคู่
ค่อยหามาให้แล้วเจ้าไม่ต้องห่วง
พ่อฟื้นก็หาให้แล้วใช่ไหม
แล้วค่อย
ใครบอกเจ้าแล้ว
แล้วค่อยจับขึ้นมาเลยนะ
ถ้าคนไม่มีคู่ป้าจะเขียน
ให้หนูจับหน่อย
อะไร
จับให้
เมชงตลอดเลยนะครับ
ป้าหากับคู่
ค่อยเขียนเป็นคู่มาแล้วให้เตรียมมานะ
หาคู่เลยนะกัปตันนะยังไม่ได้กลับนะกัปตัน
ฝากคลิปนี้
สงสัยจะได้คู่ลุงพันธุ์แล้ว
ได้เลย ได้การเลย
ไว้นะ
คู่แรก
เปิดคู่แรกคู่แรก
แทน
หมูแดงมาเลยวะ
บ่าวนุ หัวแดงครับบ่าวนุ
หัวแดงหัวแดงไปลง
อย่าบอกว่าบ่าวนุคู่กับมะต่อย
ตามมาด่วนตามมาด่วน
ใช่ไหมแม่ย่าเขาอยู่นี่
คู่ก็ไม่เท่าบ่
เดี๋ยวผมไปตาม
ให้แม่เท่าทำแทน
โน่โน่โน่ โน่
บ่าวนุกับพี่แอน ให้ไปเตรียมพร้อม
นี่หัวแดงทั้งไปกันหัวแดง
หัวแดงเหมือนกัน
ต้องต้องเตรียมอะไรบ้างเนี่ย
ต้องเตรียมอะไรบ้างป้า
ไม่ต้องเตรียม
แบกกระสอบอย่างเดียว
แป้งปูนนั่นแหละ
อ๋อคู่ปูนคู่ปูน
คู่แรกคู่แรก
ใครเนาะ
แล้วท่านแท่นท่านแท่นแล้วเนี่ย
แทนแทนแทนแท
โอ้คู่กับตันซะด้วย
กับตันกับลุงฟื้น
กับตันกับลุงฟื้น
แถวแถว
เพราะเธอมีคู่
ลุงพันธุ์ต้องใส่จะรอดแล้วอะลุงพันธุ์นะ
ตอนนี้ลุงก็รออยู่แหละแต่ว่ามีแต่สลาก
พ่อฟื้นหวานปุ๋ยเก่ง
กัปตันยกกล้องให้พวกฟื้นพอ เดี๋ยวกันนึก
ของจานี่ของจา
จากับใครจากับใคร
ให้พวกฟื้นพอ
อ้าวคุณน้องพันธุ์
แยกกันแยกกันวันนี้
อันนี้ป้าสุ่มป้าสุ่ม
ป้าสุ่ม
ป้าสุ่มป้าสุ่ม จำคู่มาเด้อจำคู่มาเด้อ
จ่าย
พี่เอ็มเจ้า
ทางไหนเฮา
ตลอดจนข้าวนะ
ไทยบ้านนอก
ครับ
กับสาวมน
ไทยบ้านนอกกับสาวมน ถ้าถ้าเพราะว่า สามีสงสารเมียก็เป็นตัวแทนได้นะคะทุกคน
ครับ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 
สองงานกันได้
ก็คือคนมีคู่ป้าจะแยกออกจากกันเลยไปหาคนอื่น
กันเลย
สงสัยเก้าได้คู่เก้าแล้ว เก้า
อันนี้
ลุยเฮา
โกโกไลท์กับ
โกโกไลท์กับแม่มาต่อยโกโกไลท์
อ๋อ
โกโกไลท์ไปไหนแล้ววะ
อ๋อนึกว่านึกว่านึกว่าอันเดียวกันอ๋อคนละอัน
โกโกไลท์เอาลงที่เดียวเลยนะ
เขาหนุ่มไงเขาวัยรุ่นเราจัดเขาสอง
อ๋อ
อันนี้
ทำกิจกรรมก่อน
อันนี้เป็นกิจกรรมนะคะ
อายุเยอะนิดนึงอันเนี้ย
อนุแม่เลย
กับใครอ่ะ
ทีมสว
พี่ล้อม
กับพี่
ล้อมไม่สบาย
ไม่ไม่สบายเหรอ
อ้าวลุงจิมรับบทดัก
สบายก็รับคนเดียว
อะไรอ่ะ
พี่จิมหวานปุ๋ยคนเดียว
ปุ๋ยไม่เยอะหรอก
วันนี้นะลุงจิม
สอบหนึ่ง
ช่างนะเขาบอกว่าเขาไม่เอา ช่างก็เลยยกเว้นไปว่าเขาทำงานอยู่
อืม
ลาเว้นทีมช่าง
แม่มาต่อย
เว้นเก้าเอาไปเก้า
ไปบ้านนอกมาไหน
ด้วยความยินดี
เดี๋ยวถือไปก่อนปัน
จ่าเอ็ม
อ่าจ่าเอ็ม
เตรียมคู่ไว้จะไปหาคู่จะเลย
โอ้ไปหา
วันนี้ช่างโชคดี
ก่อนเด้อ
โชคดี
นี่ค่ะ
ช่างโชคดีวันนี้นะ
ช่างรับบทหนัก
ป้าแตนก็ไม่เคยหวานปุ๋ยได้
ยาเจ้าจะต้องว่านแล้วให้ให้ก็ได้แล้วพญาพ่นจะเป็นกรรมการนะเจ้า
ความปุ๊บลงหมองเก้าได้บ่
ตัดสินยัง
ถามพญาพ่นไปก่อนเนอะ
ต้องต้องมีตัวอย่างใช่ไหม
ป้าแตนกับลุงพลต้องหวานให้เป็นตัวอย่างนี้
ของค่อยน่ะลุงพลหวานอย่างเดียวก็เป็นตัวอย่างได้
เออ
ถ้าตัวอย่างมันก็ต้องห้าหกกระสอบใช่ไหมมันจะขาดตอนไปทายทุ่มเจ้าวานนั่นแหละ
ตัวอย่าง
เบิ้งมาภายบ้านที่บ้านเธอ
ตัวอย่างเอาคู่หนึ่งเอาคู่หนึ่ง
ของรางวัลนะชีบักท่อน
ขอปูนคู่นึง
ชีบักท่อนหนึ่งกล่อง
อ๋อมีรางวัลด้วย
ปูนคู่นึง
สมบูรณ์เพิ่ม
ใครใครชนะ
ชีบักท่อนหนึ่งกล่อง
ซีบัคทอนหนึ่งกล่อง
จริงๆก็ให้ทุกคนนั่นแหละ
อืมให้ทุกคน
ให้ทุกคู่
ให้ทุกคู่
แต่ทำกิจกรรมเอาลุงจือเสร็จก่อน
อืมเห็นปลาเตรียมมา
เขาจะร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องหยอดข้าวหยอดอะไรอีก
โอ้ยว่าสิใส่บักหัวแดงอยู่แหม่บ่ได้จับถือบักหัวแดงซ้ำเนาะ
ข้าวเราก็หยอดวันนี้ป่ะครับคุณป้า
ไอ้วันปุ้ยปาติ้นก่อน
ใบนี้มันกินได้ด้วยเหรอ
กินไม่ได้
ลุงพันธุ์กับผู้ใดบ้างกันเนี่ย ลุงพันธุ์กับใคร
ครับไอ้แซลมอน
โอ้ยเจ้า
ปัดอันนี้เฉย
มันก็ว่าใบกินกับหยังสนุก
เอาผักเราดิสัน
ไม่ไม่ต้องพัก
บ่
หยาดโยคะ
ผักอันนั้นมันกินไม่ได้
บ่โอ้โห
พวกยังไม่กินเหรอ
เอามากินแหม่พี่น้องเอ้ยนี่เต็มกระตุกอยู่นี่
ให้ป้าลงมือก่อน
เสร็จก็เตรียมตัวลงไล่ลง
เมชิมเม
แอดไซกับสร้างพงมากินบ่
จักบ่หอดออกจากสวมนั่นก็ได้
เต่าคือสีหักสีแพงค่ะมาส่งห้องนั่นเนาะ
มีทั้งเลี้ยงสร้างพร้อม
หมดแล้ว
เออ
เย็นนี้รอลุ้นนะคะ ว่าช่างพงจะร้องไห้หรือจะร้องไห้ในห้องน้ำหลังสี่โมงเย็น
เราให้ดอกว่าเขาไม่ได้ซื้อน้ำ ข่อยซื้อน้ำมันทาให้โลด
ออมสินออกแล้วเด้อออมสิน
ถ้าข่อยบ่ซื้อน้ำมันให้โลด
ออมสินออกแล้ว
สีออกจักหน่อยนะเลขล่างเนี่ย
นะคะว่าใครจะเป็น
โอ้ย
ไกลแล้ว
เสียพร้อมเนาะ
มาแสบท้องป้าแตนบอกสวัสดีค่ะ
ครับคุณจะเอาไป
ของเขาจะจวด
นี่มันง่วงนี่บ่
หืมนี่เด้นี่เอาเอาเอา
เขาจะจวดแต่ว่าแซ่บง่วงดี เผ็ดพอดีเผ็ดพอแห้งเด้
จำนวนสี่
เผ็ดไม่แรง กำลังพอดี
ห้าให้
แกอร่อย
ห้าเหอห้าเหอ
มีอะไรไหม
เฮ้อมีแต่ดิน
ห้าเหอ
นะครับบรรยากาศล่าสุดนะ ช่วงเย็น
ขี่รถไฟรถ
เอาถือเลย
แซ่บๆพี่น้อง
เราจะไปดูนะ
ปลาไปอับบ่
เนี่ยฝาดเราไปนะแต่ก้าเอาของมาต่อไป
ถ้ามีคนโทรหาเพิ่นนั่นน่ะเขารับเลยด้วย
ก้นไหว
ปุ๋ยคุมดิน
อันนี้ของ
พี่หนึ่งชิมพี่หนึ่ง
กินไปแล้ว
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวชิม
แต่ท้องจริง
ท้องอยู่ แต่แซ่บ
แม่ตั้ง
แซ่บนะ
ป้าไปไหนวะ
เสร็จจะก้ารถเลย
นี่มาตั้งชื่อเลยเปิดเปิดอันพี่หมีเลยเด้อ
วันนี้คนตีเป็นคนใส่ละ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
มาเด้อบวงไปบวงมา
เบามือหน่อย ขับรถแบบเบามือหน่อย
กินกินเยอะก็ไม่ได้นะผมนะ ถ้ากินเยอะก็จะง่วงต้องนอนเลย
อืม
อืม
เอามะม่วงม่วงอยู่บ่ม่วงอยู่
มันแก้ง่วงนะพี่
วันนี้มันจะเข้าห้องน้ำ
อ๋อเฮ้ยไม่เป็นไรเรา
แก้ง่วงดิ
เราไปส่วนตัวจอดไหนก็ได้
ไม่เอาแก้วไหม
แต่ถ้านั่งรถทัวร์เนี่ยไหม
ไปกินกับรถ